สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาผลิตถ่านชีวภาพหรือไบโอชากันนะคะ ก่อนอื่นเรามาดูอุปกรณ์และเศษวัสดุที่ใช้ในการทำถ่านชีวภาพกันก่อนค่ะ วันนี้เราจะใช้กิ่งลำไยแห้งนะคะในการทำไบโอชาค่ะ วัสดุอุปกรณ์นะคะก็จะมีเตา มีเหล็กเส้น และฝาเตาพร้อมปล่องค่ะ ลักษณะของเตานะคะ บริเวณก้นเตาจะมีการเจาะรูขนาดสี่หนจำนวน สี่สิบ รูค่ะ เหล็กเส้นจำนวนสองเส้น ความยาวประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เซนติเมตรค่ะ ฝาเตาพร้อมปล่องนะคะ เราลองมาดูลักษณะของปล่องกันค่ะ สำหรับขั้นตอนในการทำถ่านชีวภาพหรือไบโอชาจากกิ่งลำไยแห้งนะคะ เรามาติดตามชมกันเลยค่ะ อันดับแรก เราต้องหักหรือตัดกิ่งลำไยแห้งให้เป็นท่อนๆก่อนนะคะ เมื่อเราหักเสร็จแล้ว เราก็เรียงกิ่งลำไยแห้งลงในเตาให้เป็นระเบียบค่ะ เมื่อเราเรียงกิ่งลำไยแห้งให้เต็มเตาแล้วนะคะ เราก็จะนำเตาเนี่ยไปวางลงบนอิฐมอญสีส้ม โดยที่ไม่ให้ก้นเตาติดกับพื้นค่ะ เราจะนำเศษฟางข้าวหรือใบไม้แห้งวางบริเวณผิวหน้าของกิ่งลำไยแห้งที่เราเรียงในเตาเล็กน้อยนะคะ เพื่อเป็นเชื้อเพลิงในการจุดติดไฟ เมื่อไฟติดเรียบร้อยแล้ว เราจะนำเหล็กเส้นสองเส้นวางพาดบริเวณปากเตาค่ะ แล้วทำการปิดฝาเตาโดยวางไว้บนเหล็กเส้นทั้งสองเส้นค่ะ เมื่อไฟติดแล้วนะคะ จะสังเกตเห็นว่าลักษณะของเปลวไฟจะมีสีส้มค่ะ เราจะรอจนกว่าเปลวไฟสีส้มในเตาค่อยๆมอดดับลงนะคะ สำหรับระยะเวลาในการเผากิ่งลำไยแห้งนะคะ จะใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงสามสิบนาทีค่ะ หลังจากที่เปลวไฟสีส้มในเตามอดดับลง เราจะหยุดการเผาด้วยการฉีดน้ำรอบๆเตาค่ะ เท่านั้นยังไม่พอนะคะ เราจะหยุดการเผาด้วยการฉีดน้ำภายในเตาอีกครั้งค่ะ ลักษณะของถ่านชีวภาพหรือไบโอชาที่ได้นะคะ จะมีสีดำและเปราะค่ะ เราจะเทไบโอชาหรือถ่านชีวภาพในเตาลงบนแผ่นรองเพื่อตากให้แห้ง และฉีดน้ำอีกรอบเพื่อให้มั่นใจว่าการเผาได้หยุดลงแล้วค่ะ การตากไบโอชาตากภายใต้แสงแดดได้เลยนะคะ เมื่อถ่านชีวภาพหรือไบโอชาเราแห้งแล้วนะคะ เราก็จะลดขนาดไบโอชาหรือถ่านชีวภาพให้มีขนาดเล็กลงค่ะ เรามาดูการใช้ประโยชน์ของถ่านชีวภาพหรือไบโอชาทางด้านการเกษตรกันนะคะ ถ่านชีวภาพหรือไบโอชามักจะใช้ร่วมกับปุ๋ยค่ะ อัตราส่วนที่ใช้นะคะ ก็จะเป็นไปตามความอุดมสมบูรณ์ของดินได้เลยค่ะ อัตราส่วนของปุ๋ยที่ใช้นะคะ จะอยู่ที่ สองถึงสี่ ส่วนค่ะ ขึ้นอยู่กับชนิดและความอุดมสมบูรณ์ของดิน จากนั้นเราจะเทถ่านชีวภาพหรือไบโอชาหนึ่งส่วนลงบนกองปุ๋ยค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะ เมื่อปุ๋ยหมักและไบโอชาเข้ากันได้ดีแล้วนะคะ เราก็จะได้ออกมาเป็นวัสดุปลูกหรือวัสดุปรับปรุงดินค่ะ ตัวอย่างของพืชที่ใช้วัสดุปลูกหรือวัสดุปรับปรุงดิน เช่น ผักเบบี้คอสค่ะ ผักคะน้าค่ะ และผักชีค่ะ ลองนำไปปรับใช้เพื่อให้เกิดประโยชน์กันนะคะ